ก็ที่สำคัญคือมันก็เป็นความฝันของเราด้วยเนาะก็ได้ไปทำหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือนางแบบเออก็ได้ไปที่นิวยอร์กแฟชั่นวีคค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเอ่อกระทรวงพาณิชย์นะคะประจำมหานครนิวยอร์กขอบคุณกงสุลไทยที่นู่นด้วยที่นิวยอร์กด้วยแล้วก็ขอบคุณทททด้วยค่ะก็เป็นการทำงานที่มีความสุขมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเป็นการทำให้ประเทศไทยได้มีซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ดีก็คือการเอาดีไซเนอร์จากไทย young designer ค่ะก็ได้ไปเดินแบบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆจริงๆเลยบุ๊คโกะก็ happy มากแล้วก็จะฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เหมือนช่วงนี้มาสายนางแบบมาก
ว้ายตายแล้วเลิศจังเลยก็คือไม่หรอกคืออยากทำให้ทุกอย่างมันมันได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเราเองอ่ะก็เกิดจาก คนธรรมดาเด็กธรรมดาที่มีความฝันพอได้ทำนางงามแล้วเราก็รู้สึกว่าขั้นต่อไปเราจะทำอะไรดีเราก็รู้สึกว่านางแบบโมเดลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายก็ลองเอาเราเอาเอ่อ comp card portfolio เนี่ยไปยื่นดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆคนก็ได้รับการตอบรับดีส่วนแบรนด์เมืองนอกก็มีมีได้ไป casting บ้างก็ได้เดินด้วยค่ะแล้วก็ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็อยากจะให้รอ support กันดูว่าโอกาสจะถึงจุดไหนก็พยายามดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นออกกำลังกายศัลยกรรมก็ทำบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าทำเอเจนซี่ศัลยกรรมค่ะก็ฝากให้ทุกคนแบบติดตามผลงานแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีหน้าก็คือปีที่สิบเจ็ดของวงการบันเทิงบุ๊คโกะแล้วก็ขอบคุณทุกคนพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ก็เจอตั้งแต่หน้าเก่าเนาะจนหน้ายี่สิบละก็ยังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็ยังรักการเป็นนักข่าวอยู่เหมือนเดิมเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนี่ยมันก็ต่อติดทุกครั้งว่าจะเป็นทิศทางไหนค่ะใช่กับแม่แดงกับบุ๊คโกะเนาะแล้วก็ทางทีมงานมหาสารคามค่ะ
อืมเพราะหลายคนตอนนี้มันเหมือนมันมีข้อสงสัยเพราะปกติโดยโดยปกติของ เอ็ม ยู ที เนี่ยการเดินทางจะต้องมีการแวะไปหาแม่แดงก่อนแต่สำหรับปีนี้มันไม่มีหลายคนเลยมองว่าเฮ้ยมันมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
จ้ะ อ่าจริงๆบุ๊คโกะมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่ว่าการบินตรงนะคะคือจริงๆแล้วมันต้องมีการพักเครื่องต้องบอกก่อนว่าในในทุกๆครั้งที่เวลาการประกวดอะค่ะ
ยอ่า
มันปวดประกวดในอเมริกาแล้วบางทีเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยเราสามารถที่จะบินตรงแล้วไปพักเครื่องที่ไมอามี่หรือฟลอริดาแล้วไปต่อรัฐได้แต่ครั้งนี้คือมันตรงไปที่เม็กซิโกเลย การพักเครื่องแต่หรือเวียเครื่องเนี่ยแต่ละครั้งมันมีการใช้เวลาค่อนข้างยาวนานดังนั้นเนี่ยบุ๊คโกะคิดว่าครั้งนี้ทางทีมก็คงคิดว่าตัดการพักผ่อนที่เหนื่อยล้าไปถึงปุ๊บน้องก็เข้ากองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุ๊คโกะคิดว่าผู้ใหญ่เองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะบุ๊คโกะเชื่อว่าอาจจะเป็นการที่น้องไปถึงปุ๊บแล้วก็ไปสร้างเขาเรียกว่ากระแสให้กับประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้แวะไปหาแม่แดงค่ะตัวแม่แดงเองบุ๊คโกะว่าก็ก็ไม่ได้ซีเรียสบุ๊คโกะว่าเขาน่าจะมีการคุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ต้องตอบจริงๆเลยนะว่าโอปอลเนี่ยหลายๆคนก็เป็นห่วงตอนที่อยู่เมืองไทยแต่ว่าพอเท้าไปแตะเม็กซิโกแล้วน้องไม่หลับแต่ว่าสับมากเอ
เออ อืม
ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอลและเชื่อว่าน้องเนี่ยทำได้ดีในทุกๆวันเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนทุกวันวันละหลาย ๆ ชุด แล้วก็เชื่อว่าวันนี้เราไม่เป็นห่วงเลย top ห้าอะหรือว่า queen ทวีปเนี่ยน้องติดแน่ๆ ตอนนี้เหลือแค่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ารอบที่เขาจัดเอ่องานเปิดตัวมงกุฎและถ้าวันนั้นน้องคือแบบ shine มากๆ สวยมากๆ ซึ่งวันนี้ทุกวันนี้น้องก็ shine มากๆ สวยมากๆ บุ๊คโกะมองว่าน้องอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่นำความปลาบปลื้มมาให้ประเทศไทยก็ได้เดี๋ยว คืนวันที่ สิบหก เช้าวันที่ สิบเจ็ด ของอเมริกา ตรงกับวันอาทิตย์ของบ้านเขาเนาะเออของของบ้านเราคือคืนวันเสาร์ใช่ก็ก็รอลุ้นกันไปด้วยกันเพราะบุ๊คโกะเชื่อว่าน้องต้องต้องสร้างปาฏิหาริย์แล้วก็เรียกว่ามีของขวัญกลับมาฝากคนไทยแน่นอน เชื่อว่าต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอนค่ะ